เอ้าเจ้าเป็นหยัง
แซ่บ
โอ้ <laughs> ใครว่าเป็นเจ้าสมัคร ก็จะเป็นกินคือเหล่าขาวเนาะ
โอ้ พี่ก๊อฟสวัสดีครับผมกินน้ำอ้อยได้ผมไม่ได้กินเหล้าขาวด้วย
กินไม่ได้สถานที่ราชการ
เออ โอ้กินไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยนี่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 
ไม่ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Chaya trip จะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดชัยภูมินะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเขามีเทศกาลเด็ดๆเป็น Soft Power ของจังหวัดชัยภูมิเลยล่ะค่ะ ตอนนี้ชยาอยู่บนถนนเส้น สองศูนย์หนึ่ง นะคะ อีกนิดนึงอ่ะเราจะถึงงานแล้วค่ะ ก็คืองานเทศกาลหม่ำโลกค่ะทุกคน เป็น Soft Power ของจังหวัดชัยภูมิเลยล่ะค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน เทศกาลหม่ำโลกครั้งที่หนึ่งของจังหวัดชัยภูมิค่ะ งานจัดอยู่ที่อบจ.ชัยภูมิสวนหน้านะคะ ตรงตลาดช่องสามหมอ อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิค่ะ แล้วก็งานนี้มีตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ถึงวันที่ สาม มิถุนายนค่ะ งานนี้เขาว่ากันว่าชมการแสดงชิมชอบหม่ำและสินค้าโอท็อปของดีจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ด้วยใจ
เดี๋ยวตามชยามาเลยนะคะว่าจะมีอะไรให้เรา
ดูดูไม่จกตาเปิดให้ดูเลยว่า
ชมบ้างนะคะตามมาเลยค่ะ
ไม่มีแต่ใบตองเป็นสิบสิบชั้นแต่เรา
มีประตูแคนด้วยสวยมากๆทุกคน
ขอชั้นชั้นเดียว
ทุกคนมีป้ายจวดเฟสติวัลด้วยค่ะ
โอเคครับมีเดี๋ยวมาอุดหนุนกันเดี๋ยวมาอุดหนุนกัน
นี่เรามาต่อที่ มัมกาญจนา
การ
มัมแซ่บ
ผู้ไหนล่ะการจะนะ
นี่แล้วมีผู้งามๆเนี่ย
เข้ามาโซนนี้นะคะทุกคนก็เห็นแล้วค่ะ
ผู้ชมผู้ชมผู้ชมเนี่ยเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็จะมาแล้วเนี่ยงวด
นี่เลย ร้านหม่ำค่ะทุกคนค่ะ
อาจารย์อ่านว่าอะไร
อ่านว่าอะไร
ก็งานนี้เป็นงานเทศกาลหม่ำโลกเนาะ
โอ้ หวยออกวันพรุ่งนี้
เอ
มันก็ต้องมีหม่ำ
อ
ท่านที่มาเที่ยวหม่ำโลกโชคดีทุกคน
มากกว่าอย่างอื่นนะทุกคนนะว่าไหม
โอ้มาเที่ยวงานหม่ำโลกโชคดีทุกคน
เดินเที่ยวต่อค่ะทุกคน
ใช่
สนับสนุนโดยกาญจนาหม่ำแซ่บ
ถ้าใครอยากรู้ว่าแซ่บขนาดไหนนะครับแม่ค้าของเรามีทดสอบให้ชิม
อ้าว อันนี้ไม่ใช่ปลาดาวจากทะเลแต่อันนี้เป็นดาวหม่ำ
เป็นดาวหม่ำครับ
อ๋อ
อบแล้วก็ผ่าสี่ซีก
ใช่
ให้เป็นรูปแฉกนั่นเอง
สุดยอดเลยสุดยอดเลยตอนนี้พี่จู้ตามมาไม่ทันพี่จู้กำลังเก็บรายละเอียดอยู่นะครับ
ให้แกพักผ่อนเพราะแกต้องทำหน้าที่เยอะ
อ่าอ่าขอบคุณครับกาญจนานี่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 
นี่นี่นี่ กินของคาวแล้วก็ต้องมาต่อที่
ของหวาน
นั่นก็คือ
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยไม่ใช่น้ำอ้อยอย่างเดียวแต่เป็นน้ำอ้อยผสมเลมอน
ถูกต้อง
ทำให้ทานแล้วชุ่มคอขอสักแก้วหนึ่งให้อาจารย์ชิม
ทานแล้วชุ่มคอ จะบอกว่านี่นี่นี่ไปที่ไหนเนี่ยพี่ชายทำดีตลอด
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอาจารย์มันมี story ว่า
เล่ายังไง ไม่ใช่รวยแล้วมาขายแต่นี่อยากจะมีรายได้
เพราะว่า แกเป็นหนี้เมียแกเยอะ
เออ
อ้อยนี้แกปลูกที่นาเมียก็เลยตั้งชื่อร้านว่าน้ำอ้อยนาเมีย
นาเมีย
แกไม่มีอะไรหรอกแต่เมียแกมี
อ่าเมียแกมีแต่แกไม่มีอะไร
แก ใช่
แกก็เลยมาขายให้เมีย
ใช่อ้อยนี้ก็เป็นอ้อยจากนาเมียก็เลยตั้งชื่อร้านว่าน้ำอ้อย
เพราะว่า นาเมีย นาเมีย นาเมีย
นาเมียชิม
มันเอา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 ฟัง story
ผมเริ่มที่พบตอนแรกผมชอบดื่มน้ำอ้อยครับพอพอชอบแล้วดื่มมันอร่อยผมก็เลยคิดว่าที่ทำนาไร่หนึ่งมันก็ได้ไม่กี่บาท
อ่า ครับ ครับ
ก็ลองมาปลูกอ้อยดูหนึ่งไร่อ่ะมันก็ได้แสนสองแสนนี่หว่าผมก็เลยปลูกสามไร่ฮะ
ครับ ครับ เออ
ก็ขายเล่นๆไปครับตามหน้าที่ที่เมียสั่งครับ
อ๋อสามไร่นี่ผมว่าขอบคุณครับไอ้ขอบคุณครับไอ้
แสดงว่าเรายานเมีย
ตีบอลน้ำกันน้ำรั่วดิไอ้ผมเนี่ยโอ้
เอ้าเจ้าเป็นหยัง
แซ่บ
โอ้ <laughs> ใครว่าเป็นเจ้าสมัคร ก็จะเป็นกินคือเหล่าขาวเนาะ
โอ้ พี่ครับสวัสดีครับผมกินน้ำอ้อยได้ผมไม่ได้กินเหล้าขาวด้วย
กินไม่ได้สถานที่ราชการ
เออ โอ้กินไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยนี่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 
ไม่ได้ เรามาต่อกันเลยครับที่วิสาหกิจชุมชนบ้านใหม่ผาเอียงเอียงเอียง
บ้านใหม่ผาเอียงอยู่ที่ตำบล
ห้วยต้อนอำเภอเมืองชัยภ
ภู
มิ
มิมีอย่างไรเนี่ยเอ่ย มีผลไม้หลากหลาย กล้วยหนึ่งหวีหวีละเท่าไหร่ครับผม กล้วยปกติเราขายห้าสิบแต่เราไม่ขายเขาขายสี่สิบ
ป๊า บ ทั้งไงทั้งเงาคุณจุ
โอ้
เจ้าจะไปกำเล่นแม่นสีซ้ำ
อืม
เห็นกล้วยก็ได้เนี่ยคุณจูนี่เจ้าเนี่ยกล้วยไปกำกล้วยเพิ่นเล่นมันสีซ้ำ โอ้ยมันแสบคักแสบแน่เถอะเนาะน้ำอ้อยน้ำเมียเนี่ยเนาะ
เออครับน้ำบ่อยนะเมีย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นะครับเย็นนี้
ครับ
เมนูเสิร์ฟอ่าเขาเรียกว่าโต๊ะนะครับโต๊ะมีมีห้าอย่างแต่บอกไว้ก่อนพาแรงพาแรงโต๊ะพาแรงไม่มีส้มตำนะครับท่านใดอยากเอาส้มตำขึ้นโต๊ะท่านต้องมาซื้อที่นี่ตำปูปลาร้าสี่สิบตำถั่วฝักยาวสี่สิบตำแตงสี่สิบขนมจีนตำขนมจีนห้าสิบตำกระท้อนห้าสิบตำมะม่วงห้าสิบมาซื้อได้เลย
เออพา พาแรงหม่ำพาแรงหม่ำ อ่า อืมตั้ง โอ้โห เซฟ อ่ะและนี่รสชาติเป็นยังไงครับ
จัดจ้านค่ะ
นอกจากจัดจ้านแล้วเป็นยังไงอีกไก่ซับฟรี
เอาบะแมนบอกมีน้ำตี
โอ้ยทุเรียน
เอ้าบ้านเขาปลูกทุเรียนในตี
โอ้ยได้ละเนาะ
ป้า
ตอนนี้ที่บอกว่าสิบหกอำเภอนี่ปลูกได้สิบเป็นปลูกได้สิบหกอำเภอเลย
แมนบอ
ทุกคนคะเดี๋ยวพามาดูอะไร
ทุกอำเภอปลูกแล้ว
โอ
อำเภอแล้ว
หม่ำที่ยาวที่สุดในโลกเลยค่ะทุกคน
้ พี่น้องครับ อ่าผู้ใดอยากกินทุเรียนแปลงไงนะ
มามามาเดี๋ยวพามาเบิงหม่ำ
ทานฟรี
ก็อย่าว่าถอดท่านในหอดเปลือกมาสั่น
ป๊าด
โอ้ยอันนี้ก็ถาม
ยอด
เขาเรียกว่าอะโวคาโดทานแล้วเขาบอกเบต้าแคโรทีนสูงมากทานแล้วบำรุงสายตาครับอาจารย์
อะโวคาโด โอ้ใช่ใช่
เออเจ้ากินก้อนให้คุณจูถือถาดเดี๋ยวตกแล้ว นี่โอ้ยสูเรามาที่กลุ่มอาชีพสมุนไพรไม้หอมจากจตุรัสครับผมมาด้วย
แม่นี่อย่างเนี้ย
อ๋อ เรามาจากอำเภอจตุรัสนะคะ แต่แมคคาเดเมียเนี่ยของอำเภอเทพสถิต
เขา เอ็ม โอ ยู กัน
ค่ะ แข็ง
หนาแต่
ยาว มากๆเลยค่ะทุกคนยาวอยู่ที่เขาบอกว่ายาวเท่าไหร่
ประโยชน์สูงมาก อ่ะลองชิมดูอาจารย์
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเมตรเลยค่ะทุกคนป๊าด
อาจารย์เย็นนี้ไม่ต้องทานข้าวเย็นเลยอาจารย์
แต่ผมจะต้องหุงให้มันสุกใหม่ๆมันจะได้ทานข้าวร้อน
ยาวโพดโพ
ก็มีขาย แต่ที่นี่จตุรัส
งานเขาจัดขึ้นถึงวันที่สาม
สุดยอดเลยครับ
แล้วกลุ่มนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับเขามีสมุนไพรในนามของสีไพรบอนนะครับเป็นสมุนไพรที่สารพิษ
มิถุนายนนะคะ ยังไม่จบเลยค่ะวันนี้วันที่วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดค่ะ แต่ว่าถ้าใครสะดวกหรือใครอยู่แถวๆนี้นะคะแถวชัยภูมิก็มาเที่ยวได้เลย
ไม้หอมอำเภอ
จตุรัสครับ
นะคะ
เมืองสี่มุม
ทุกคนฝนเริ่ม
ใช่
แล้วนี่อะไรล่ะพี่
ลงเม็ดแล้วค่ะชยาต้องรีบกลับแล้วนะคะ เสียดายจังเลยค่ะ ไม่ได้
ฟาร์ม
เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนต่อแล้ว
นี่เขาเรียกว่า
ตอนนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะฝนตกแล้วทุกคน
ฟาร์มอารมณ์ดีจากอำเภอแก้งคอ
ขอบขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
เป็นกระเทียมดำ
ฟ้ามืดมาเลยค่ะทุกคน ฝนเริ่มจะตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชม เอาไว้พบกัน อี พี ต่อไป เอ้ยไม่ใช่คลิปต่อไปเลยนะคะ มาดูว่าชยาจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน สำหรับคลิปนี้ต้องขอปิดกล้องที่ตรงนี้ก่อนเนาะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ